เซอร์ไพรส์มิวศุภศิษฎ์คุกเข่าขอตุลย์ภากรแต่งงานแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานฉ่ำฟินเวอร์หนักมากสำหรับนักแสดงหนุ่มมิวศุภศิษฎ์และตุลย์ภากร ซึ่งวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนุ่มมิวได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าจะบวชปลายเดือนตุลาคมนี้จนหลายคนแซวว่าบวชเสร็จพร้อมเบียดเลยไหม ล่าสุดเฮลั่นกลางอีเวนต์งานเปิดตัวซิงเกิลช่องว่างหัวใจของตัวเอง โดยเจ้าตัวบอกว่าได้ brief คนเขียนเพลง และให้ตุลมาเล่น เอ็ม วี เพื่อที่จะขึ้นเวทีด้วยกัน กลายเป็นโมเมนต์สุดน่ารักทำเอาแฟนๆกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ซึ่งในโมเมนต์นั้นมิวได้คุกเข่าลงขอแต่งงาน หลังจากนั้นตุลก็เดินไปข้างเวที และหยิบแหวนที่ตัวเองเตรียมไว้มาขอมิวเช่นกัน จากนั้นทั้งคู่ก็แลกแหวนและกอดกันท่ามกลางเสียงกรี๊ดจากแฟนๆที่ร่วมยินดีไปกับทั้งคู่ ทีมข่าวขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
แต่งงานกันนะครับ ขออนุญาตพี่โด่งอะ วงจริงเดี๋ยวค่อยนะ ก็ว่าทำไมบอกให้เชิญคนมาเยอะๆ แล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ